กิดคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายนักสืบของเราเนี่ยนอนขวางประตูอยู่ตลอดทั้งคืนโดยไม่ได้หลับแม้แต่วินาทีเดียวนะ
แอบถามนิดนึงไม่ยากไปเหรอพี่แค่ฟังอ่ะคนนอนอยู่ข้างหน้าแต่ข้างในเกิดคดีฆาตกรรม
โจทย์เนี้ยมันมาก่อนที่ผมจะคิดเฉลยได้ด้วยนะคดีมันต้องเป็นแบบเนี้ยใช้เวลาแบบเป็นเดือนอะกว่าจะแก้ปริศนาที่ตัวเองตั้งขึ้นได้มาเองแล้วพอแก้มาได้เราก็รู้สึกว่าเออวิธีการเฉลยที่มันยากและซับซ้อนขนาดนี้นั่นแหละถึงจะเหมาะสมที่จะเจอกับคดีที่มันยากๆคิดว่าคนที่อ่านสาย hardcore ก็น่าจะชื่นชอบครับ
น่าอ่านมากครับขนาดผมไม่ค่อยอ่านหนังสือนะผมพูดตามตรงอันนี้ผมว่าไม่พลาด
เป็นเรื่องราวของฝาแฝดสี่คู่แปดคนหมอตำรวจครูคณิตนักฟิสิกส์วิศวกรสถาปนิกอัยการและผู้สอบบัญชีนะครับได้รับโจทย์ให้เข้าไปร่วมกันไขลายแทงปริศนาหาสมบัติยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่อยู่ในคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดแต่ขณะที่ไขปริศนากันอยู่ดันเกิดคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายเกิดขึ้นนะครับนักสืบของเราเนี่ยนอนขวางประตูอยู่ตลอดทั้งคืนโดยไม่ได้หลับแม้แต่วินาทีเดียวนะครับคดีฆาตกรรมนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ฝากติดตามกันได้ในอาชญารีเยนหนังสือลำดับที่สี่ของชุดฝาแฝดยอดนักสืบครับพบกันได้ที่งานสัปดาห์หนังสือ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ศูนย์ประชุมชาติสิริกิติ์บูธ อี สามสิบเอ็ด สำนักพิมพ์หนึ่งสามสามห้าเจ็ดหรือว่าตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยครับผม